ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ทางช่องจิตตพุทธะ ก็มีเรื่องราวสาระดีๆ มานำเสนอท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง อย่าลืมจดไว้นะ คาถาปลดหนี้ หนี้เยอะเท่าไหร่ก็หมด สวดด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์เกิด ท่านผู้ฟังคะ ในสมัยปัจจุบัน ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐนัก เป็นความโชคดีมากๆ เพราะเราเราท่านๆ ที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้าน ก็ยังต้องมีหนี้สินที่ยังต้องคอยไปสะสาง วิธีการทำอาชีพอิสระ เนื่องจากเราทุกๆคนเคยมีหนี้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนี้กรรม มาตั้งแต่อดีตชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้ จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทอง เสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา เช่น มีผู้มาขอยืมเงินไปแล้ว ไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อ แล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆ เป็นต้น และเกือบทุกๆคนที่ทำบุญทำทาน ถวายพระมามากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่า ที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้าหนี้กรรม จึงมาทวงคืนตามเวลา และจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่า ทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทานแล้ว ยังมีเหตุการณ์ โกงหนี้สินเกิดขึ้นไม่เว้นเลย ฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้กรรม และได้อโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรเสียตั้งแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว และสกุล วันนี้ทางเราจึงขอนำเสนอคาถาปลดหนี้ให้กับทุกท่าน ได้ลองนำไปสวดดู ด้วยใจที่ศรัทธาค่ะ คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ จากหนังสืออินตก เทพทำนาย และพระคาถามหาศักดิ์สิทธิ์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อสกุลปัจจุบันของท่าน ได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนา และไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอประวารณาว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ ทุกบาททุกสตางค์ จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้า และครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นนั่งบริกรรม โดยถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือ เสร็จแล้ว เอาเหรียญหย่อนใส่กระปุก หรือถ้วยไว้ทุกๆวัน จนครบสี่เดือน แล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้เด็ดขาด ย้ำว่าห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้นะคะ ให้ท่านทำตอนเช้า ก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวัน คาถาปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ คาถาของหลวงปู่ทวด ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ โดยให้ผู้สวดพระคาถา อยู่ในอิริยาบถสบายๆ จากนั้นให้ผู้สวด นึกเห็นภาพของหลวงปู่ทวด ไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา แล้วกล่าวว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้น ให้หมดหนี้สินโดยเร็ว คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ให้แคล้วคลาดปลอดภัย คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ให้แคล้วคลาดปลอดภัย สามารถสวดได้ทุกวัน เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังสวดเมื่อต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งผู้ที่สวดบูชา เพื่อขอให้บารมีของหลวงปู่ทวดคุ้มครอง จะต้องเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติดี และดำเนินชีวิตด้วยการทำมาหากินที่สุจริต สำหรับการบูชาหลวงปู่ทวด เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้จุดธูปแขกเก้าดอก มะลิขาวเก้าดอก พร้อมกล่าวบทคำบูชาพระพุทธเจ้า และตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ข้าพเจ้าขอนอบน้อม แด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ท่านผู้ฟังคะ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา บูชาหลวงปู่ทวด เชื่อว่าอานุภาพของคาถาบทนี้ จะช่วยดลบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ชาวใต้จะนิยมนำองค์หลวงปู่ทวด กลัดไว้ที่เสื้อของทารก เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคล หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ชื่อที่ทุกคนได้ยินบ่อยครั้ง แท้จริงแล้ว มีที่ไปที่มาอย่างไร วันนี้ทางเราจึงได้นำประวัติโดยย่อ ตำนานพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มีคนเลื่อมใส และศรัทธาเป็นจำนวนมาก มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ หลวงปู่ทวด ซึ่งคนไทยรู้จักกันดีในชื่อ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ทวดเป็นพระสงฆ์ที่มีชีวิตอยู่จริงในสมัยอยุธยา รัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส ราวปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นายหูและนางจัน ชาวอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ได้ให้กำเนิดลูกชาย ตั้งชื่อให้ว่าปู โดยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พ่อแม่ผูกเปลไว้กับต้นเม่า ระหว่างที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ในนา แต่ปรากฏว่ามีงูจงอางตัวใหญ่ เลื้อยมาพันรอบเป ทั้งสองจึงตั้งจิตอธิษฐาน ไม่ให้งูจงอางทำร้ายลูก หลังจากนั้น งูก็คลายรัดเปแล้วเลื้อยหนีหายไป ทว่าได้คายเมือกแก้ว ทิ้งไว้บนตัวทารกด้วย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นลูกแก้วขนาดใหญ่แวววาว เมื่อเศรษฐีที่เป็นเจ้านายของนายหู และนางจันรู้เรื่องเข้า ได้บังคับเอาลูกแก้วมาเก็บไว้เอง แต่ชีวิตกลับเจอแต่อุปสรรค ฐานะความเป็นอยู่เริ่มขัดสน จึงต้องคืนลูกแก้วให้แก่เด็กชาย พร้อมทั้งยกหนี้สิน และปลดปล่อยนายหูและนางจันให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสในเรือนเบี้ย ต่อมาเมื่อเด็กชายอายุเจ็ดปี พ่อแม่ส่งไปเรียนหนังสือกับพระอาจารย์ที่วัด และได้บวชเป็นสามเณรเพื่อศึกษาธรรมะ ท่านได้ศึกษาเล่าเรียน กับพระเกจิอาจารย์ที่วัดต่างๆอยู่หลายวัด ก่อนจะเดินทางธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆ มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธา และได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรส ว่าสมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามี รามคุณูปรมาจารย์ อภินิหารที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ผู้ที่นับถือหลวงปู่ทวดเชื่อว่า ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาที่น่าเลื่อมใสศรัทธา มีเรื่องราวอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมานานกว่า สี่ร้อย ปี จนกลายเป็นที่มาของคำว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เพราะสมัยที่ท่านยังมีชีวิต ท่านได้ขออาศัยเรือสำเภา เพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา แต่ระหว่างทาง เกิดพายุลมมรสุม ทำให้เรือสำเภาต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่งอยู่หลายวัน จนน้ำดื่มหมด ลูกเรือต่างพากันคิดว่า ตั้งแต่เดินเรือมา ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แต่เมื่อรับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนลำบาก จึงคิดวางแผน ปล่อยหลวงปู่ทวดไว้ที่เกาะ ทว่าท่านได้แสดงอภินิหาร ด้วยการจุ่มเท้าซ้ายลงไปในน้ำทะเล ปรากฏว่าน้ำบริเวณนั้น กลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มกินได้ ทำให้เจ้าของเรือต้องมาขอขมาท่าน และนิมนต์ท่านขึ้นเรือ เพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อไป ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่า มีโจรสลัดจับท่านขึ้นเรือ เพื่อหวังลองดี แต่เรือกลับแล่นต่อไม่ได้ ลอยอยู่กลางทะเลหลายวัน ทำให้น้ำดื่มหมด ท่านจึงจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเล ทำให้น้ำทะเลบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไป กลายเป็นน้ำจืดให้ดื่มกิน เหล่าโจรจึงได้เกิดความศรัทธา กราบไหว้ขอขมา และนำท่านกลับมาส่ง เมื่อประชาชนรู้ข่าว ก็พากันเลื่อมใสท่าน นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อด้วยว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ แห่งวัดเจดีย์ ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด ที่รักษาสัจจวาจา ในการดูแลรักษาวัด เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวสาระดีๆ ที่ทางช่องจิตตพุทธะ ได้นำมาฝากท่านผู้ฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางเราก็ขออนุโมทนาสาธุ กับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธา ในการฟังเรื่องราวธรรมะในครั้งนี้ ขอบุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา จงบังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ